มาใส่ไส้กรองฝักบัวกันนะครับของเพียวนะครับนี่นะกล่องนี้ก็100 กว่าบาทเองนะครับคือเป็นไส้เขานะไส้ใช้แล้วทิ้งเลยนะครับ นี่ลูกยางเขานะครับลูกยางเขาร่วง ใช้ครั้งเดียวนะก็แล้วแต่สภาพน้ำหรือว่าเราใช้เยอะไหมเขาต้องกรองเยอะไหมก็3 เดือน 6 เดือนนะครับหรือถ้าใครไม่ค่อยใช้ก็ปีหนึ่งก็ได้นะครับ เราจะใส่ตำแหน่งไหนก็ได้นะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเราก็มาใส่ตรงนี้ก็ได้นะหรือข้อต่อฝักบัวตรงนี้ก็ได้นะก็คือแล้วแต่นะแต่บางคนเนี่ยบางบ้านน้ำไม่ค่อยดีเลยนะครับเราก็ใส่2ที่เลยก็ได้นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมจะใส่ตรงนี้ดีกว่าเพื่อจะไม่ให้เกะกะนะฮะ น้ำที่ผมก็คุณภาพดีพอสมควรนะมีตัวที่ว่าเยอะขาแต่ห้องอื่นนะแต่ห้องผมไม่เคยเจอนะครับ นั่นเนี่ยเราสามารถที่กรองได้นะครับอย่างแรกนะครับเราต้องปิดน้ำนะฮะถ้าเราไปปิดที่วาล์วใหญ่ที่จะเข้าห้องเราก็ได้นะที่จะเข้าบ้านของเรานะครับ หมุนด้วยมือได้นะแต่ถ้าใครหมุนไม่ออกนะครับก็ใช้ประแจนะฮะ อันนี้หมุนได้นะครับ สองด้านนะเราเอาด้านนี้ใส่ไปเลยนะและนี่นะครับเขาให้ยางมา2อันนะครับเขาใส่ในนี้นะฮะเราก็ยางนั้นนะครับเรามาใส่ตรงนี้อันนึงแล้วก็ใส่ตรงนี้อันนึงนะครับรวมมานะครับตอนที่ได้มาเขาใส่รวมมาที่นี่นะแต่เราแยกนะครับเราใส่ไปอันนึงนะครับ แล้วเรามาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ ง้างมาหน่อยเพราะมันติด ถ้าเกลียวใครหลวมนะครับต้องใช้เทปพันเกลียวนี้นะครับซื้อมาก็10 กว่าบาทนะครับตรงนี้นะครับต้องเอาลูกยางเขาใส่ไปนะครับ มันต้องมีลูกยางนะบางทีอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีลูกยางตรงนี้นะหรือเป็นลูกยางเดิมนะครับ ถ้าไม่มีลูกยางตรงนี้นะครับน้ำรั่วได้นะครับ นี่ผมพันเทปกาวหน่อยนะเพื่อความชัวร์ หลังจากนั้นเราเปิดน้ำทิ้งนะครับ3 นาทีนะฮะเห็นไหมครับเราดูน้ำก่อนนะครับว่าตรงนั้นเขารั่วหรือเปล่านะหลังจากนั้นเราเปิดทิ้งอย่างเงี้ยนะครับสัก3 นาทีเพื่อให้เขาเอาตะกอนอะไรออกมาก่อนนะครับ ต่อไปเราก็ได้อาบน้ำสะอาดแล้วนะแล้วท่านเราเปลี่ยนนะครับบ่อยๆนะหรือจะซื้ออีกแบบนึงอันนี้ก็คือเป็นไส้กรองนะก็คือไม่มี refill นะครับก็คือทิ้งเลยนะสมมุติว่าเราใช้น้อยก็อาจจะปีหนึ่งหรือว่า3 เดือน 6 เดือนก็แล้วแต่คุณภาพของน้ำหรือปริมาณที่เราใช้กันหลายคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้คนเดียวก็อย่างน้อยก็6 เดือนขึ้นนะครับถึงจะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง100 กว่าบาทเองนะเดี๋ยวผมจะติดสินค้าไว้นะครับของเพียวนะครับ